คือสิอุ่นอ่า ตอนนี้กำลังกำลัง
แล้วก็เอากระตาเก็บไว้อยู่บนนะ
กำลังกำลังสิไปขุดแมงคะนูนว่าแตนเห็นหอดโตกำลังย่าง <laughs> บางคนสิไปขุดนี่รู้สึกบ่เป็นตาเดือง <laughs> เป็นแต่ถ่ายรูปถ่ายกล้องได้บ่สวัสดีครับท่านผู้ชมหรือว่าสบายสบายดีหรือสวัสดีครับมื้อนี้เข้าสู่ช่องอ่าลอนกลางน้ำ Channel มื้อนี้จะพาไปขุดแมงคะนูนเนาะขุดแมงคะนูนแต่ว่าท่านเห็นว่าไผมีไผไปนี่นี่ประมาณนี้บ่ทันฮอดบ่อนขุดเนาะกำลังมากำลังย่างมานี่เนาะตอนนี้กำลังย่างอยู่ <laughs> บ่ทันเห็นฮอดอยู่นี่ไปขุดนี่อยู่ไสนี่ขุดนี่แนวแถววันนั้นพุ่นบ่แถวให้นอกแค่หน้านี่บ่มีบ่นี่ในป่าพุ่นบ่โอ้โหบ่เคยมาจักเทื่อบ่เคยขุดจักเทื่อเลยเขาไปไต่ยามคืนนี่หลายหลายๆกว่าขุดนี่เนาะแม่นบ่ยากบ่ก็เป็นหลายเออมันหลายเราก็สั่นเอาหยังนี่บ่ได้บ่จับเอาแต่ละตัวสองตัวฝากติดตามช่อง YouTube เลยเด้อลอนกลางน้ำ Channel สิสร้าง YouTube พวกเล็กๆพุ่นมาเป็นสิบกว่าคน <laughs> สี่ห้าคนไอ้ตัวนี้คือสิอุ่นแต่น้ำมันคือสิอุ่น เห็นบ่ นี่จักตัว เออเนาะ เพื่อเดียววะเนี่ย นี่ มันมันอยู่จุ่มกันได้บ่ หาเบิ่งหาเบิ่งหาควายเบิ่ง
ก็บ่จัก
นี่แม่นบ่นี่
เออแม่นละ มันมันมัน ขุดเลย มาสิขุด ตอบ ให้เขาขุด อ่ะ
ขุดเบิ่ง
อ่ะคอยขุด เฮ้ย
ขุดเบิ่ง
ขุดมันก็อะไรก็เมื่อ
น้องขุดขุดขุดนี่ กำลังสิเจอนี่
โอ้
โอ้ย เดี๋ยวคนหาหาคนในขนุนบ่สุกสลายได้นี่
โอ้ยไปสิบ่ได้ อืมอืมกับตีกูมาข้าง
มาเบิ่งหันได้เบิ่งตัว
โอ้ยโอ้ยกูเห็นผู้อ่ะ
ถ้าได้ผู้หนึ่งก็ เป็นสิบกว่าตัว
เฮ้ยผู้มันอยู่ล่องดุมพี่ ขุดที่หมดกันนี่
เอาตอนนี้ กำลังมาเนาะกำลังมาแต่ขุดแมงขนูน ได้บ่หลายปานใดกันนี้กำลังมาถ่ายอยู่ห่มก่อนถ่ายเข้ามาพร้อมกันจังสิมื้อเนาะ หลักมากนี้ปลาเขามันหอนเนาะสิบเอ็ดโมงแล้ว คันไปสิขุดบ่ไหวแล้วหอนนะบ่เคยขุดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
นี่มันขนู
ขุดครั้งแรกขุดมีแต่ ซับแต่โตแมงขนูนตายบ่ได้ เบิ่งเบิ่งแมงขนูนเบิ่งหาหลายๆบ่ ย่อขึ้นเบิ่งหานี่เนาะ โอ้เกือบไรเต็มเลยนี่ <laughs> ขุดหอดคำนี่ผู้ดีเต็มเลยนี่เต็มเลยนี่เนาะแม่นบ่ นี่ว่าขุดในเดียวเลย เอาเท่านี้แล้ว ติดตามคลิปตอนต่อไปเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบใจ
บ่ถ้า
พยายามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อให้กำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปก็คือ ช่อง ลอนกลางน้ำ Channel เนาะอย่าลืมอย่าพลาดติดตามกัน ขอขอบใจ